ยัง เนี่ยมันมองไม่เห็นตรงเนี้ย <laughs> เดี๋ยวทุกคนเห็นรถ เรามาถ่ายข้างหน้ากัน นี่
เดี๋ยวหันหน้ามาเดี๋ยว สภาพน้ำหลังฝนตก2 วัน 2 คืน ไก่ป๊อป ล้อมด้วย ไก่นักเก็ต นักเก็ตไก่ เป็นอาหารเช้านะคะวันนี้ มาทานด้วยกันนะคะ